จะโพสต์คลิปนะคะ เราสามารถรีรันคลิปวิดีโอที่เราเคยโพสต์ได้ถึงสามคลิปเลยนะคะ มาทำตามน้ำฝนเลยนะคะ ให้จิ้มที่วิดีโอนะคะ ให้เราจิ้มที่โพสต์แล้ว จะเป็นวิดีโอที่เราได้โพสต์แล้วในหน้าช่อง TikTok ของเรานะคะ แล้วก็เราจะจิ้มมาทีละโพสต์ ยืนยัน แล้วก็จิ้มที่วิดีโออีกนะคะ เป็นวิดีโอที่สอง จิ้มว่าโพสต์แล้ว เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกคลิปไหน ในการรีรันนะคะ ตอนนี้เราได้สองคลิปแล้ว แล้วก็เหลืออีกหนึ่งคลิปนะคะ เราจิ้มไปที่วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ จิ้มไปที่โพสต์แล้ว แล้วเราก็เลือกคลิปมาหนึ่งคลิป เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถทำการโพสต์คลิปของเราได้เลยนะคะ